สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำการบ้านข้อสี่ ข้อห้า อันดับแรกนะคะ เราก็จะอ่านโจทย์ก่อน ค่ะ โจทย์นะคะก็จากสำรวจนะคะ การได้รับรางวัลของนักเรียนชั้นม สี่ จำนวน สามร้อยหกสิบ คนก็จะเป็นสัมผัสเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ไปนะคะ เราจะใส่ไป มี สามร้อยหกสิบ ปึ๊บ แล้วก็มีนักเรียน ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ คนนะคะ เราก็จะใส่เป็น A เราจะใส่เป็น A อ้าว ตัวนี้พิมพ์เขียนอะไร A และมีนักเรียนสองร้อยคนที่รับเป็นรางวัลเรียน เอ่อ รางวัลประพฤติดีนะคะ ก็จะเป็น B ค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็น เอ๊ะ นี่ เราก็จะ A A เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ B สองร้อย แล้วก็ อืม อันนี้ก็จะเป็น A intersect B หนึ่งร้อย เราก็จะวาดวงกลมก่อน อืม แบบ วาดวงกลมสองวง แบบ อุ้ย เล็กจัง ลบแป๊บ โอ้ย เหนื่อยมากที่ต้องใช้เนี่ย มันเหนื่อยมาก แล้วก็วาดวงกลมใหม่ โอเค ก็จะเป็น A ตรงนี้ก็เป็น B หลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะหาเลยว่าจำนวนนักเรียนนะคะที่เรียนดีอย่างเดียว เราก็เอา สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ มาลบกับ อ่า มาลบกับนักเรียนที่รางวัลดีและประพฤติดีก็คือ หนึ่งร้อย มันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะได้คำตอบแล้วในข้อนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เอา จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปึ๊บ ต่อไปนะคะ ข้อสอง มีนักเรียนที่รับรางวัลประพฤติดีนะคะ เราก็ เอาสองร้อยไปลบหนึ่งร้อยเพราะว่ามันบอกว่า จำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลประพฤติดีแต่ไม่ได้รับรางวัลเรียนนักเรียนรางวัลเรียนดีก็จะ ลบหนึ่งร้อยก็จะเหลือเท่ากับหนึ่งร้อย นี่ เราก็จะเขียนในวงได้เลยว่าอันนี้ วงที่หนึ่ง วงที่สองวงที่สาม วงหนึ่งก็จะเป็นร้อยยี่สิบ วงที่สองก็จะเป็นหนึ่งร้อย วงที่สามก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปด อืมวงที่สองอุ๊ยตอบผิดแป๊บนึงตอบผิดอันนี้ก็คือร้อยยี่สิบ นะคะข้อที่สองเราก็จะตอบหนึ่งร้อย อืม พอตอบหนึ่งร้อยแล้วนะคะ ข้อที่สามนะคะเราก็จะเอา อ๋อข้อที่สามก่อน จำนวนนักเรียนที่ไม่ได้ รับรางวัลเรียนดีแต่ พฤติกรรมโอ้ยเอาใหม่นักจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดีและประพฤติดี เราก็จะเอา จำนวนนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดีแต่ประพฤติดี ก็จะเป็นร้อยยี่สิบที่เราหามาเมื่อกี้ ร้อยยี่สิบ อ่า ร้อยยี่สิบลบหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อย เราจะมาบวกกันไหมอ่ะเพราะว่าจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้รับก็จะเป็นบวก อืม เป็นสามร้อยยี่สิบ คำตอบข้อนี้ก็จะตอบสามร้อยยี่สิบ อย่ามั่วดิ ต่อไปจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลหรือรางวัลประพฤติดีอย่างน้อยหนึ่งรางวัล จะเอา จะเอา นักเรียนทั้งหมดสามร้อยหกสิบคน มาลบสามร้อยยี่สิบ เท่ากับ เออเอามาลบแล้วฉันจะเขียนบวกทำไม ก็จะเหลือ สี่สิบ ข้อนี้จะตอบสี่สิบ แต่ไม่ต้องวงนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ข้อที่ห้า จากการสำรวจความสนใจในการเลือกชุมนุมสองชุมนุมของนักเรียนชั้นม สี่ จำนวนหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคน นี่เอกภพก็จะมีหนึ่งร้อยคนสนใจชุมนุมพระพุทธศาสนาสี่สิบห้าคนก็แสดงว่า A เท่ากับสี่สิบห้ และ B สนใจชุมนุมอนุรักษ์ ธรรมชาติ ห้าสิบห้า คน โอ้ ผิด B ห้าสิบห้า สนใจชุมนุมพระพุทธศาสนา และชุมนุมอนุรักษ์ธรรมชาติทั้งหมด สามสิบ คนก็จะเป็น A intersect B เท่ากับ สามสิบ คน เอาจะเขียนคนทำไม แปะ สมมติว่าลงก่อน <laughs> วงกลมตลกจัง A B ช่องที่หนึ่ง สอง อืมช่องนี้สามสิบ อันดับแรกนะคะ อ่า เราก็ต้องมาดูจำนวนนักเรียนที่สนใจชุมนุมเดียว ก็จะเป็น เราก็จะเอา A เราจะเอา เราจะเอา A นะคะ เนี่ย มาลบกับจำนวน นักศึกษา สามสิบ คน ก็จะเท่ากับ สิบห้า คน นี่ อันที่หนึ่งก็จะ สิบห้า ต่อไปนะคะ B B นะคะ ก็จะบอกว่าจำนวนนักเรียนที่ไม่สนใจเรียนทั้งสองชุมนุม แสดงว่าให้เอา ห้าสิบห้า ลบ สามสิบ ห้าสิบห้า ลบ อุ้ย ห้าสิบห้า ลบ สามสิบ ห้าลบ สามสิบ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ห้า เราก็จะใส่อันนี้ลงไปที่ ยี่สิบห้า ไป อืม อืม นี่ก็จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ